นิยายรักเรื่อง เจ้าสาวที่ไม่ต้องการของซาตานเถื่อน แต่งโดยตา Anutta ตอนที่หก ดอน เดวิด ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกไปดี เขามองหน้ามารดาอย่างรู้สึกผิด พร้อมทั้งนึกห่วงกันฤดีขึ้นมาจับใจ ชายหนุ่มแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นจะเป็นเลขานุการสาวของเขาเอง ยิ่งได้ยินอาการทั้งหมดของเธอ หัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น แกรู้ไหม หนูหงยังนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ช่องอกได้รับความกระทบกระเทือน ที่สำคัญสมองของหนูหงกระทบกระเทือน อาจทำให้สายตาของหนูหงบอด แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไป แล้วแกจะรับผิดชอบหนูหงได้ยังไงฮะ ตาดอน เสียงของมารดาตัดพ้อ เพราะความสงสารเลขานุการสาว ผม เป็นอีกครั้งที่ดอนเดวิดพูดไม่ออก เขาได้แต่รู้สึกจุกแน่น จนไม่อาจอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่มารดาของเขาอยากได้ เขาจึงไม่อาจตอบได้ว่าเขาจะรับผิดชอบหญิงสาวได้อย่างไร ดวงตาคมเข้ม สลดมองมน พร้อมกับความรู้สึกปวดหน่วงที่หัวใจ ถ้าดวงตาของหนูหงบอด แกต้องรับผิดชอบทั้งชีวิตของหนูหง ชายหนุ่มพูดไม่ออก เขาทำเรื่องเลวร้ายกับกับเธอ เขาทำให้เธอมีสภาพเจ็บหนัก จนเขาแทบจะกระอัก มันเป็นเพราะเขา แกต้องแต่งงานกับหนูหง แกต้องรับผิดชอบชีวิตของหนูหงทั้งชีวิต เพราะแกมันร้ายกาจตาดอน คำตัดสินของมารดาทำให้เขาตกใจ และเป็นอีกครั้งที่เขาพูดไม่ออก ขณะที่เขาได้แต่มองมารดาด้วยสายตาอันตัดพ้อ ปวดหัวแทบระเบิด ขณะที่มารดาเองก็ใจแข็ง เพราะรู้ว่าลูกชายของท่านนั้นหัวแข็ง แม่ แม่ครับ ชายหนุ่มร้องเรียกมารดาด้วยความตกใจ เพราะไม่คิดมาก่อนว่ามารดาจะยื่นคำขาดขนาดนี้ คำขาดของมารดา ที่บอกออกมาเพียงเพราะต้องการให้เขาแสดงความรับผิดชอบต่อกันฤดี ถ้าแกไม่ยอม แกก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ และฉันจะชดใช้ทุกอย่างที่แกทำกับหนูหงด้วยการยกสมบัติทั้งหมดให้หนูหงซะ แกจะไม่ได้อะไรเลยแม้สักบาทเดียว ดารุณีไม่ขอพูดอะไรอีก นอกจากเดินออกจากห้องไปทันที ขืนอยู่ต่อคงได้โกรธถึงขั้นชังน้ำหน้าลูกชาย ดอนเดวิดสบถออกมาอย่างหัวเสีย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ตอบรับคำของมารดา แต่เขาแค่ทำอะไรไม่ถูก ประตูห้องถูกเปิดออกอีกครั้งในช่วงหัวค่ำของวัน ไม่นานเปโดรก็เข้ามา และดีใจที่เห็นเพื่อนรักฟื้นคืนสติได้สักที หลังจากที่หลับไปได้สองวัน ใบหน้าของดอนเดวิดมีรอยแผลให้เห็นพร้อมกับรอยฟกช้ำเพราะมันยังลามมาถึงลำคอแกร่ง แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เปโดรงุนงงถึงกับขมวดคิ้วก็คือคิ้วที่ขมวดมุ่นของเพื่อน พร้อมริ้วรอยแห่งความเครียด เป็นอะไรของแกวะ น่าเครียดเชียว หนุ่มอิตาเลียนถามเบาๆ ฉันมีปัญหานิดหน่อยวะ คือ แม่ฉันอยากให้ฉันแต่งงานกับกันฤดี เฮ้ย เปโดถึงกับอ้าปากค้าง ทำไมต้องถึงขั้นแต่งงานวะ ถึงแม้จะพอเข้าใจในเหตุการณ์ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ หรือว่าป้าดารุณีของเขาจะมอบบทลงโทษให้กับลูกชาย แต่ถ้าเปรียบกับสิ่งที่คนเจ็บต้องเผชิญในสิ่งที่ได้ฟัง ก็ถือว่ามันยังเล็กน้อยไป เธออาการหนักยังนอนอยู่ใน ไอ ซี ยู ตาของเธออาจจะบอด เปโดที่ได้ฟังได้แต่ห่อปากก่อนจะถามกลับ แล้วแกจะจัดการยังไงวะ ชายหนุ่มถอนใจ เพราะคิดไม่ออก อันที่จริงเขามีทางออกอยู่แล้ว แต่มารดาดันยื่นทางออกที่ทำให้เขาแทบจะพูดไม่ออก แกช่วยพาฉันไปดูยายเด็กนั่นหน่อยได้ไหม ฉันอยากจะเห็นกับตาว่าอาการของเธอหนักแค่ไหน เปโดยักไหล่ก่อนจะออกไปเรียกคนให้เข้ามาช่วยเขา ไม่นานเขาก็พาเพื่อนรักนั่งเก้าอี้คนป่วยไปเยี่ยมกันฤดี ที่ห้องผู้ป่วยวิกฤตที่มีป้ายชื่อหน้าห้องของกันฤดีทำให้หัวใจดวงโตของดอนเดวิด ระทึกรัวแรงอีกครั้งเพียงมองเข้าไปด้านในเนื้อตัวก็เย็นเยือกชาวาบและริมฝีปากก็อ้าค้างตกใจกับภาพที่เห็น ร่างเล็กๆที่มีเครื่องช่วยหายใจ เครื่องช่วยชีวิตระโยงระยางเต็มตัวไปหมด ศีรษะของเธอก็พันด้วยผ้าก๊อซ ซึ่งแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าไปด้านในก็ยังเห็นได้ชัดเจน ร่างกายบอบบางซีดเผือดของกันฤดีนั้นน่าสงสารเพียงใด เป็นยังไงตาดอน เห็นแล้วใช่ไหม แล้วมันทำให้แกมีจิตสำนึกขึ้นมาบ้างไหมล่ะ คนเป็นแม่เอ่ยด้วยน้ำเสียงกระแทกกระทั้นเยาะเย้ย มุมปากยกยิ้มจางๆให้ลูกชายตนอย่างดูแคลน หลังจากเธอเข้าไปคุยกับหมอเรื่องอาการของคนป่วย กลับมาจึงพบกับลูกชายและหลานชาย ซึ่งอยู่หน้าห้องของกันฤดี หัวใจดวงแกร่งไหวสะท้านกับภาพที่ได้เห็น รวมถึงคำประชดประชันของมารดา เปโด เปโด พาตาดอนกลับไปเถอะลูก แม่ไม่อยากเห็นหน้าคนใจดำ แม่ครับ ผม ดอนเดวิด พยายามจะพูดด้วยแต่ทว่ามารดากลับเมินเฉยต่อเขา และเดินหนีราวกับเขาเป็นซาตานร้ายที่ไม่น่าเข้าใกล้ ในที่สุดริมฝีปากหนาก็จำเป็นต้องเอื้อนเอ่ยออกมา แม่ครับ ผมจะรับผิดชอบเธอครับ ผมจะทำอย่างที่แม่ต้องการ แม้คำพูดที่เอ่ยออกมา คำพูดของเขาที่เอ่ยออกมา มารดาของเขาไม่ได้ยิน แต่เขาก็เต็มใจจะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าเธอจะตาบอดหรือไม่ เขาก็อยากจะรับผิดชอบเธอ ฉันหวังว่าเธอจะหายดีนะ กันฤดี เขาได้แต่คิดในใจ ทิฐิและศักดิ์ศรีค้ำคอ ดอนจึงไม่อยากจะแสดงความห่วงใยต่อหน้าคนอื่น นอกจากสายตาที่ไม่มีใครมองเห็น ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าเขา จะเลวร้าย เป็นคนเลวที่ทำร้ายกันฤดี ถึงจะไม่ชอบ เพราะแม่ของเธอทำงานอย่างว่า แต่ก็ไม่ถึงขั้นอยากจะฆ่าแกล้งกันให้ตาย เขาแค่อยากไล่เธอ แต่ยิ่งไล่ ยิ่งเข้าใกล้มากทุกที เพราะหัวใจของเขา ไม่กี่นาทีต่อมาเปโดรก็พาเขากลับมายังที่ห้องพัก หลังจากนั้นก็มีหญิงวัยกลางคนเร่งฝีเท้าตรงมายังห้องกึ่งวิกฤตที่หลานสาวพักรักษาตัวอยู่ ป้าพรของ ป้าพรของกันฤดี เห็นดารุณีจึงรีบยกมือไหว้ เพราะเคยได้เจอหน้ากันครั้งสองครั้งเมื่อตอนที่ไปเยี่ยมขวัญฤดี คุณหญิงคะ หลานของดิฉันเป็นยังไงบ้าง คุณหญิง สีหน้าไม่สู้ดี หนูหงอยู่ในห้องกึ่งวิกฤตนะจ๊ะ หมอยังไม่ได้ให้เข้าเยี่ยม แต่เราก็เห็นได้จากข้างนอก ดารุณีเรียกให้ป้าของกันฤดีมานั่งพูดคุยกันก่อน เพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายตกใจจนเป็นลมล้มพับไปเสียก่อน ก่อนที่ดารุณีจะเอ่ยปากถึงเรื่องการรักษาของกันฤดี ฉันรับปากว่าจะรักษาหนูหงให้หาย ไม่ว่าจะต้องใช้เงินมากมายแค่ไหน เรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาแม่ของหนูหง เธอก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะฉันจะรับผิดชอบเองทั้งหมดเลย นางพรปาดน้ำตาทิ้งและยกมือขึ้นไหว้ ซาบซึ้งในบุญคุณเพราะรู้ดีว่าที่ผ่านมาคุณหญิงดารุณีก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ เวลาที่กันฤดีมีปัญหา แม้กระทั่งเงินส่วนหนึ่งที่ใช้ผ่าตัด ขวัญฤดีก็เป็นเงินของดารุณี ดิฉันขอบคุณคุณหญิงมากเหลือเกินค่ะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวของเรามาโดยตลอด ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องแจ้งความ ฉันคงไม่กล้าทำหรอกค่ะ เพราะฉันไม่ต้องการอะไรนอกจากจะให้หลานสาวของดิฉันหายดีเท่านั้น มันก็เพียงพอแล้ว ผู้เป็นป้าได้แต่เช็ดน้ำตา ดวงตาที่อ่อนล้าได้แต่มองร่างของหลานสาวที่ยังมีอาการเป็นตายเท่ากัน แม้จะน้อยใจในวาสนา แต่ยังดีที่ยังมีคนดีๆคอยอุ้มชู ตะวันคล้อยลับมาหลายสิบราตรี คนเจ็บหนักบนเตียงยังไม่เปิดเปลือกตาขึ้น สร้างความกังวลให้ใครหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่ทำผิดอย่างดอนเดวิด แต่กระนั้นประตูห้องนี้กลับไม่เคยถูกเปิดออกด้วยมือของเขา ชายหนุ่มรู้สึกละอายเหลือเกินที่จะมาเยี่ยมคนป่วย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หนูหงจะฟื้น นี่ก็ผ่านมานานแล้วนะ โจรจะสามสัปดาห์เข้าไปแล้ว ที่ร่างบนเตียงยังนอนนิ่ง คุณหญิงอย่ากังวลไปเลยนะคะ คุณหมอบอกว่าอาการของหนูหงไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง ตอนนี้ก็เหลือแค่ดวงตา เพียงเท่านั้น นางประศรีบอกเจ้านายด้วยน้ำเสียงอันเรียบเรื่อย พยายามจะไม่แสดงความรู้สึกหวั่นใจที่อยู่ข้างในลึกๆ ถ้าหนูหงเกิดตาบอดขึ้นมาจริงๆแล้วก็ ฉันไม่รู้จะไปบอกกับแม่กับป้าของแกว่ายังไงดี แล้วดูสิ ตาดอนก็ยังไม่เคยมาเยี่ยมหนูหงเลยสักครั้ง ดารุณีถอนใจก่อนที่เธอจะหันไปมองผู้มาใหม่ ซึ่งมาพร้อมกับรอยยิ้มแห้งๆในทุกๆวัน ดูสิ ขนาดตาเปโดยังมาเยี่ยมหนูหงทุกวันเลย ถ้อยคำเอ่ยชมทำให้เปโดยิ้มนิดๆที่มุมปาก เขาไม่สามารถบอกกล่าวความจริงได้ เนื่องด้วยเพื่อนสั่งห้ามไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมดอนถึงไม่กล้า และไม่ยอมบอกให้ใครๆรู้ ว่าตนเป็นคนสั่ง ให้เขามาดูอาการของกันฤดี แล้วคอยโทรรายงาน หลังจากที่สังเกตดู พอจะดูออกว่าอีกฝ่ายก็ห่วงใยกันฤดีไม่น้อย รอยแผลของกันฤดีค่อยๆดีขึ้น เหมือนอาการทางกาย สีหน้าสดใสกว่าวันแรก แต่กลับไม่ยอมตื่นจากนิทราราวกับต้องการเล่นงานให้ผู้ชายใจร้ายกระวนกระวายเล่น และทันทีที่เปโดออกมาจากห้องของหญิงสาว ก็ต่อสายหาเพื่อนรัก คนที่ใช้ให้เขามาคอยเยี่ยมอาการของคนป่วย เป็นไงว่างวะ เปโด กันฤดีฟื้นหรือยัง ท่าทางของเขาร้อนรนเหมือนเช่นทุกครั้ง เหมือนเดิมว่ะ คำบอกของเพื่อนทำให้ดอนเดวิดมีสีหน้าสลดลง <coughs> รอยยิ้มสิ้นหวัง ปรากฏพร้อมกับร่าง ร่างหนาที่ค่อยๆทรุดตัวลงบนเบาะหนังชั้นดีในห้องทำงานของเขา เพราะอาการของเขาดีขึ้นมาก จนสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ตั้งแต่สองสัปดาห์ก่อนแล้ว แต่ หญิงสาวยังไม่ฟื้นขึ้นมา เธออยากจะแกล้งฉันหรอกันฤดี เยบ้า สองมือแกร่งยกขึ้นกุมขมับ ไม่สามารถทุ่มทิ้งความรู้สึกที่หนักแน่นอยู่ในอกที่อัดอั้น มันทำให้เขายิ่งเจ็บและยิ่งทรมาน เพราะความประมาทของเขาที่ทำลายชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง เอกสารหลายแผ่น แฟ้มหลายฉบับก็ไม่อาจดึงความสนใจของท่านประธานบริษัทได้ ความคิดยังคงวนเวียนแต่ภาพของกันฤดี ความทรงจำแล่นปราดมาเล่นงาน จนคนตัวโตต้องลุกพรวดขึ้นไปเพื่อยืนพิงกระจก เธอจะตามมาหลอกหลอนจนฉันทำงานไม่ได้เลยหรือไง เขาต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่เช่นนั้นคงได้อกแตกตาย เพราะมัวแต่กังวลเรื่องของกันฤดี เขาหลับตาคิดทบทวนหาทางแก้ไขปัญหา หรือว่าจะมีเพียงทางเดียวเพียงเท่านั้น ในที่สุด รถยนต์คู่ใจของทายาทตระกูลคิง เคลื่อนตัวออกและตรงไปยังจุดหมาย กระนั้นแล้วพอชายหนุ่มไปถึง เขากลับยืนหลบมุมราวกับคนขี้ขลาด เขาไม่กล้าจะเหยียบเท้าเข้าไปในห้อง เนื่องด้วยว่ามารดาของเขายังอยู่ภายใน นานนับชั่วโมงที่ชายร่างโตยังคงยืนรออยู่ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด เขาก็ยังอยากจะรอ หัวใจสั่นไม่น้อย อยากเข้าไปเห็นดวงหน้าหวานเหลือเกิน แต่ทว่าอีกใจก็กลัว กระทั่งประตูห้องถูกเปิดออก และคนที่มาเยี่ยมอาการออกไปแล้ว จากนั้นซาตานปากร้ายก็รีบขยับเข้าไปภายในห้อง แต่พอถึงหน้าประตู หัวใจของเขากลับเต้นรัวเร็ว อย่าใจเสาะสิวะไอ้ดอม กันฤดียังไม่ฟื้น คงไม่รู้หรอกว่าแกมาเยี่ยม ดอม เดวิด ปลอบใจตนเอง ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าปอดลึก รวบรวมความกล้าและผลักประตูเข้าไป เพียงเขามองเห็นร่างอรชรบนเตียง เท้าของเขากลับก้าวไม่ออก มันหนักอึ้งราวกับมีหินที่มองไม่เห็นมาผูกติดขาทั้งสองข้าง ถึงครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้เห็น แต่หัวใจที่เคยแข็งแกร่ง แกว่งเสียจนทำให้เขาแทบไม่ได้สติ เขาอ้าปากค้างก่อนจะพูดเบาๆ ฉันทำให้เธอเจ็บถึงขนาดนี้เชียวเหรอหง มวลอากาศรอบห้อง เหมือนจะลดน้อยลง จู่ๆน้ำตาใสๆ ก็รื้นขึ้นมาอย่างไร้สาเหตุ มันเจ็บ และมันจุกไปทั่วทั้งอก ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นย้อนกลับมาราวกับเป็นเข็มที่ทิ่มแทง ทิ่มแทงใจของเขาทั้งดวง ให้อ่อนยวบลงแทบเท้าเธอ จบแล้วนะคะ ตอนที่หก อ๋อ กินเวลาไปเยอะเลย ขออภัยนะคะ ขอพูดเร็วๆนะ เพราะว่ามันกินเวลาเนอะ เดี๋ยวตาจะต้องเสียเวลาโหลดเอ่ย ขอ ขออภัยนะคะ ที่เสียงแห้งไปนิดนึงเนอะ แล้วก็ ตาพอดีว่าตารีบเขียนให้จบนะเนอะ มันก็เลยไม่ได้ใช้เสียงนานค่ะ ก็อย่างว่านะ มันเขียนนานเนาะ แล้วไหนจะโหลดอีกเนาะ ต้องขออภัยนะคะ ที่มีอาการอ่านติดขัด มีอาการไอ แล้วก็เสียงแห้งไปนิดนึงนะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ คลิปนี้จะ อ่า ฉายให้ ให้ ให้ดูนะคะ ตอนสองทุ่มของวันที่สิบเจ็ดนะ โอเคค่ะ ในที่สุดก็เขียนทันจนได้ <laughs> ขอบคุณถ้าชอบคลิปของตานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนที่ช่วยเหลือเรื่องรายได้ของตานะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองเนาะ แล้วก็ ขอให้มีคนช่วยเหลือคุณบ้างยามที่คุณขัดสนนะคะ แค่คนละ ครั้งสองครั้งที่คุณไม่กดข้ามผ่านนะคะ ตาก็มีรายได้มาช่วยทำงานที่ตารักนะคะ มาช่วยเขียนนิยายทำให้คุณได้ฟังนิยายดีๆเนาะ สำหรับ มือของ Anutta นะคะ เสียงพากย์ของ Anutta เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่เนาะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามตานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ถ้ายังไม่รู้จักตานะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้มีวิดีโอหลังจากนี้นะคะ ประมาณ สี่ห้า นาทีเนาะ ก็ลองเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะ ตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะ ตาไม่มีแอดมินนะคะ ตาทำ ช่องนี้ด้วยตาเองนะ ในตัวของตาเองนะคะ ตามีหนึ่งสมองนะคะ มีสองมือ มีปากกาและกระดาษนะคะ เสียงพากย์และโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ ตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะ ตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะ ตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะ ในหนึ่งวันตาอาจจะหนึ่งลงถึงหนึ่งถึงสามตอนนะคะ ก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะ แต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ก่อนจะว่าอะไร กรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะ ช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะ สัญลักษณ์ไลค์นะคะ เข้าไปในนั้นนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะ เลือกแล้วกดตอนที่หนึ่งหรือลูกศรมันจะรันให้คุณไปเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะ เรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมา ดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะ คุณจะรู้ว่าอันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะ ของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบ ตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอนนะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะ ตาเรียบเรียงวันต่อวัน ตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน เฟซบุ๊ก ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษจากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วย นะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ